สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับจานจูนะ Channel รถดีมือสอง by จูนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว Vios หนึ่งจุดห้า นะ คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบแปด นะครับผม ราคาเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะ บอกเลยว่าได้ปีใหม่สภาพสวยด้วยนะ ไมล์อยู่ประมาณ แสนหก นะ เฉลี่ยก็วิ่งประมาณวันละ หกสิบ โลเท่านั้นเองนะ ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะกำลังดีนะครับผม แต่สภาพยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม คันนี้นะได้ขับฟรี เก้าสิบ วันด้วย ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะ ผ่อน สี่ ปี สี่จุดเจ็ดเก้า นะครับผม บอกเลยดอกเบี้ยก็ถูกนะ ได้โปรขับฟรี เก้าสิบ วันด้วย เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้ด้วยนะครับผม นี่ออกรถได้ด้วยอาชีพนะ โทรเข้ามาปรึกษาก่อนได้นะ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สอง นะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้บริการเลยนะครับผม เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับผม ส่งรูป ส่งวิดีโอเพิ่มเติมนะ ส่งขอมาได้เลยนะครับผม ก่อนรับชมรับฟังผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ เริ่มจากด้านหน้านะครับผม ด้านคันนี้นะเป็น Vios Gen สาม แล้วนะครับผม เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับผม นี่แต่คันนี้เป็นตัว E นะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับผม รถสีขาว กระจังหน้าสีดำ โลโก้โครเมียมนะ ตัดกันลงตัวมากนะครับคันนี้ ตัวกันชนด้านล่างนะครับ จะเป็นสีดำเงานะครับผมไม่มีรอยแตกหักแน่นอนนะครับผม มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคันนี้ นี่ ตัวโคมไฟเป็นโคมไฟ multi-reflector นะ หลอดใสๆ โคมใสๆ หลอดฮาโลเจน นี่ บอกเลยไม่มีเหลืองนะครับ ไม่มีหมอก ไม่มีแตกลายงานนะครับ เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ไม่เคยทำสี ไม่เคยถอดแน่นอนนะคันนี้ อ่ะ ลองมาดูตัวอ่าล้อกันบ้างนะ ได้ล้อเดิมโรงงานนะครับผม เป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้วนะ รัดด้วยดัดยางดันลอปนะครับผม ดอกยาง ลึกๆนะครับผมวิ่งได้ยาวๆเลยนะคันนี้เป็นปีอ่าดอกยางปีสิบอ่ายางปีสิบเก้าด้วยนะครับผมก็ใช้ได้ยาวๆนะ ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนใหม่ได้เดี๋ยวผมจัดให้เลยเป็นยางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ๆให้ลูกค้านะครับผม ด้านข้างนะครับผมเหลี่ยมสันคมเห็นไหมครับ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะสีเดิมๆนะครับ กระจกพับไฟฟ้าแล้วนะครับผมสีขาวตัดกับตัวรถเลยนะครับผม อ่าสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็สีดำตัดกับตัวรถนะ มีไฟเลี้ยวข้างให้ด้วยนะครับผม กระจกอ่าแท้เดิมแน่นอนนะครับผมฟิล์มขนาดหกสิบนะครับ นี่กระจกโตโยต้าแท้เดิมแน่นอนนะ มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีขาว มาดูเม็ดอาร์คบ้างนะครับผม รอยเชื่อมเม็ดอาร์คต่างๆนะ สภาพเดิมแน่นอนนะครับผมหัวน็อตนะครับ บอกเลยว่าหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขนะเม็ดอาร์คสภาพเดิมนะครับผม พลาสติกนะครับผมสีดำสนิทเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นนี่พลาสติกนะครับผม ประตูเซ็นทรัลล็อกนะปรับกระจกไฟฟ้าสี่บานพวกขี่ออโต้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสี สีทองออกทองแดงนะครับผมสภาพสวยมากนะคันนี้ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับทั้งคันนะเบาะปรับหกทิศทางนะครับ เบาะปรับทิศทางสวยๆเลยนะครับผมเบาะไม่มีรอยขาดนะไม่มีรอยย่นเลยนะครับผม มาดูหัวน็อตกันบ้างนะหัวน็อตคันนี้ ไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยดูนะครับ น็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขนะสภาพเดิมๆนะครับ นี่ บอกเลยว่าได้เดิมๆนะปีสิบแปดปีใหม่ด้วยนะคันนี้กระจกพับไฟฟ้าแล้วนะครับผม แอร์แบ็กคู่หน้านะครับผม วิทยุนะครับใช้งานง่ายนะครับแอร์เย็นเพียงพอแน่นอนนะ เกียร์แอร์นี้แบบหมุนใช้งานง่ายเลยนะครับผมเกียร์นะครับเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับผม เบรกมือมีให้แล้วนะ เบาะผู้อ่าเบาะผู้โดยสารด้านหน้าก็สวยจริงๆนะคันนี้คอนโซลไม่มีแตกหักนะครับ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะม่านบังแดดนะครับผมหลังคาเพดานสวยๆนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูเลย แต่มาดูรอบคันด้านหลังกันบ้างกันก่อนนะครับผม ประตูนะครับผมภาพไม่เคยแกะไม่เคยไขแน่นอนนะ นี่สวยมากสวยงามมากนะครับ ได้ลำโพงคู่หน้าแล้วนะครับผม คู่หลังก็ได้นะครับ ภายในกว้างนะหัวเข่าไม่ติดแน่นอนเพดานไม่ติดผมไม่ติดหัวแน่นอนนะครับติดตั้งคาร์ซีทได้สองจุดนะเข็มขัดนิรภัยสามจุดเบาะด้านหลังนะไม่มีขาดเลยนะ ไม่สกปรกนะครับ โคมไฟท้ายเดิมนะครับผมหน้าเดิมท้ายเดิมแน่นอนนะครับผม รอยต่อช่องไฟต่างๆสภาพเดิมนะเซ็นเซอร์สองจุด ไฟทับทิมสองดวงนะครับผมไฟท้ายตัดกับโครเมียมสภาพสวยมาก ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผม มา เปิดด้านหลังให้ดูกันนะครับ นี่เปิดด้านหลังนะครับผมเปิดจากตรงนี้นะ หรือว่า เอากุญแจมาไขก็ได้นะครับ อืมอ่ะมาดูหัวน็อตกันบ้าง นี่หัวน็อตสวยๆนะหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับ สภาพฝากระโปรงนี้เดิมๆแน่นอนนะครับผมแผ่นกันความร้อนนี้ไม่มีขาดเลยนะครับ หัวน็อตใสๆครับเนียนๆนะครับ นี่แหละรถมือสองดูจากตรงนี้เลยนะหัวน็อตเม็ดอาร์คนะครับผมเดิมๆแน่นอนนะครับ รอยเชื่อมต่างๆนะสภาพเดิมนะครับโคมไฟแท้เดิมนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเซ็นเซอร์สองจุดนี่อย่างที่ผมบอกนะครับภายในกว้างนะเก็บของได้เยอะนะครับ ภายในเก็บของได้เยอะเลยนะครับ ยางอะไหล่มีให้ครบนะครับผมถุงเครื่องมือแม่แรงมีให้นะครับ นี่สภาพซีลทางมะพร้าวนะครับ เดิมๆนี่ไม่เคยโดนชนแน่นอนนะ อ่ะจบด้วย นี่ซีลทางมะพร้าวนะครับผม เม็ดอาร์คสภาพเดิมสวยทุกจุดแน่นอนนะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายนะครับ ก็ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะได้กระจกแท้เดิมทุกบานแน่นอนนะครับเชื้อเพลิงเติมตั้งแต่ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยนะครับ กระจกแท้เดิมนะโตโยต้าทุกบานแน่นอนนะครับผม รถมือสองก็ประมาณนี้นะครับผม ประวัติศูนย์นะครับ เช็คที่มาที่มาเช็คที่มาที่ไปได้นะครับตรวจรถแล้ว คุณภาพเกรด เอ นะครับผมเนี่ยน่าซื้อแบบเนี้ยเขาเรียกน่าซื้อนะครับผมรถสวยๆน่าซื้อ ด้านหน้านะมาดูด้านหน้ากันบ้าง หัวน็อต เห็นหัวน็อตไหมครับ นี่หัวน็อตเดิมๆนะครับ เนียนๆสวยๆเลยนะแผ่นเพจนี่ปีสิบแปด ไม่หลอกคุณลูกค้าแน่นอนนะเช็คเอาคุ้มเอ่อสำเนาไปเช็คศูนย์ได้เลยนะครับ ว่ารถมีอะไรมาบ้างนะมันสามารถตรวจเช็คได้นะครับ ประตูก็สวยนะ คือน็อตเดิมๆทุกจุด สีเดิมๆนะครับ อุ้ย อ่าโอเค มาดูฝากระโปรงกันบ้างนะครับ นี่รถมือสองนี่ผ่อนอยู่แค่หกพันเท่านั้นเอง โอ้โหบอกเลยนี่ หัวน็อตเนียนๆแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คอยู่สวยนะซิลิโคนเดิมๆนะครับ รูระบายกลมๆเนี่ยรถไม่ได้ชนแน่นอนนะดูรถมือสองง่ายนิดเดียวนะครับ ที่เหลือยากเอ้ยไม่ใช่ ก็ง่ายนะครับผม เนี่ย เราเอาคู่มือเออเอาสำเนาไปตรวจดูได้เลยนะครับแล้วก็มาดูคุณภาพรถนะครับผมว่า มันไม่แพงเลยนะครับผมผ่อน หกพัน ได้รถสภาพนี้นะรถสภาพแบบเกรด เอ คุณภาพแน่นอนนะครับผม คานเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะครับผมพุกอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ เนี่ยรถไม่ชนมาแน่นอนนะ ลูกค้ามาดูรถได้เลยนะบริษัทเพชรยนต์นะซอยเสรีไทยหกแปดแยกหนึ่งนะครับผมเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ หรือโทรมาหาผมศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สองนะครับ add ไลน์ได้นะผมส่ง location ให้มาดูรถตัวจริงได้เลยนะ หกผ่อนหกพันเท่านั้นเองเครื่อง Duo วี วี ที ไอ ด้วยบอกเลยว่า โคตรทนนะเครื่องโคตรทนเลยนะครับผมพูดหยาบๆนะว่าโคตรทน ใช้ได้ยาวๆนะครับผมไมล์แค่แสนหกเองนะแบตเตอรี่นะครับผม แบตเตอรี่ จี เอส ด้วยนะปีหกหก แบตเตอรี่ปีหกหก ตีไปแบตเตอรี่ยังไม่ถึงปีเลยนะครับผมแค่เกือบเกือบยังไม่ถึงปีใช้ได้ยาวๆนะครับผม ตัวเครื่องนะครับดูเลยว่าหัวน็อตแต่ละตัวไม่เคยขยับไม่เคยไขนะครับอยู่ในสภาพเดิมทุกจุดนะครับผม เม็ดสีแต้มสีเดิมๆโรงงานนะครับผมหัวน็อตใสๆสะอาดสะอาดนะครับเนียนๆเลยนะถ้าลูกค้าสนใจรีบโทรเข้ามา ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สองนะครับได้รถสวยๆไปใช้ผ่อน หกพัน กว่าบาทอาชีพไหนก็ออกรถได้นะ ค้าค้าอ่าพ่อค้าแม่ค้านะเกษตรกรนะครับผมราชการรัฐวิสาหกิจนะพนักงานบริษัทยิ่งดีเลยนะ บอกเลยว่าผลอนุมัติ สามชั่วโมงนะรู้ผลเลยเซ็นแล้วรับรถกลับได้เลยนะเครดิตดีฟรีดาวน์ขับฟรีเก้าสิบวันด้วยนะโปรโมชั่น ถ้าลูกค้าสนใจรีบโทรเข้ามานะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมรีวิวรถคันไหนห้ามพลาดเลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ